เป็นไงคะสัปดาห์นี้ก็ทราบเราก็ได้4คนเป็นไงบ้างคะตัวแทนแต่ละทีมโค้ชว่าไงบ้าง
ก็เป็นรอบที่ หนักใจที่สุดนะครับ คือเลือกมาแล้วเลือกอีกเลือกอีกจนแบบว่า เหลือคนเดียวอ่ะก็ลูก10กว่าคนนะพี่เหลือคนเดียวก็เหนื่อยมากรอบนี้หนักเลย
พอใจไหมคะ
เราก็มีเหมือนเราก็แอบลุ้นด้วยแหละว่าแบบอยากให้น้องคนนี้ได้ไปต่ออยากให้มีเสียงอย่างนี้อยู่ใน The Voice อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสี่คนสุดท้ายก็เราพอใจมากนะที่เขาได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยกัน
ก็
ก็ค่อนข้างจะเป็นไปตามที่คาดเหมือนกันครับ ก็หลาย ๆ คนคาดว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละเขาก็ทำดีที่สุด ก็สมควรสมราคาที่เขาควรจะได้ ก็ถูกใจครับก็ถูกใจ
อย่างพี่ก้องอยู่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่เปิด The Voice เลย
ครับ
ยังคงมีความหนักใจอยู่ไหมคะกับการอยู่ในรอบนี้
มีเสมอครับ มีตื่นเต้น มีหนักใจ มีเหนื่อยใจ มีเครียด มีอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าลูกทีมเราเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่คนเดิม ก็ลุ้นทุกครั้งนะครับ เป็นความตื่นเต้นทุกครั้ง
ดาละคะ ซีซั่นแรกเราเลย
ซีซั่นแรกยอมรับว่าทำการบ้านเยอะค่ะต้องแบบว่าเราหามาตรฐาน ของเราด้วยของแฟนๆรายการด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบต้องหามาตรฐานว่า The Voice ในใจของดาเนี่ยชอบแบบไหนเราวาง The Voice ในใจเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ สนุกค่ะได้ประสบการณ์ดีๆได้ดูเด็กร้องเพลงบ้างไม่ต้องร้องเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เฮียล่ะคะแบบวีคหน้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังไงบ้าง
เฮียโตหรือเฮียโจ้
ทั้งสองเฮียนะ
อ๋อ ครับโอ้ย week หน้านี่ก็สนุกแน่นอนครับจริงๆ week นี้นี่ก็หนักใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เราคนเดียวมีท่านผู้ชมทางบ้านช่วยโหวตด้วยอันนี้ก็เป็นอีก สีสันหนึ่งนะที่เราไม่ต้องเก็บความหนักใจไว้คนเดียวละ
แบ่งกันไปคนละครึ่ง
มีคนแบ่งกันไปทางบ้านรักคนไหนชอบคนไหนเขาก็โหวตมาเขาก็เหมือนเป็นตัวแทน
ค่ะ
ของคนทางบ้านด้วยที่ชื่นชอบเขาแล้วก็จะไปแข่งในรอบต่อไปครับรอบหน้าก็โอ้โหน่าจะดุเดือดขึ้นไปอีก
ทีนี้รอบหน้าคือเป็นของคุณทั้งหมดเลย
ครับ
เราคัดมาเรียบร้อยแล้ว ดีที่สุดของแต่ละทีมต่อไปนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมนะครับ
ครับ
ช่วยกันโหวตให้น้องๆที่เชียร์
ค่ะ วีคหน้ามีบัฟกันนิดหน่อยไหมคะว่าแบบเฮ้ย ลูกทีมฉันชนะ
เราก็คงเชียร์เต็มที่นะครับ
ยัง
ครับ
เออ
เชื่อว่าแต่ละท่านก็คง เชียร์ลูกทีมตัวเองเต็มที่แต่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็คงอยู่ที่คุณผู้ชมแหละ
ครับ
นะครับว่าใครจะเข้า ครับ
เดี๋ยวก็หวังเป็นแชมป์ สองซีซั่นซ้อนไหมคะ
ผมไม่ค่อยได้หวังอะไรนะครับผมก็ เห็นเขามาจนแบบว่ามัน ประทับใจอะตั้งแต่เห็นเขาแบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งมันก็มีความสุข นะครับผมที่เหลือนี่แบบ สี่คนสุดท้ายนี่ยังไงก็ top แล้วล่ะ
ใครก็ได้แล้วอย่างนี้
สำหรับห้องเรียนเนี่ย มัน top ที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว
ฝากติดตาม week หน้ารอดูกันได้เลย
final ละ
week หน้านี้ผมว่าน่าจะเป็น week ที่เดือดที่สุด เพราะถือว่าเป็น 4 คนที่ดีที่สุดในแต่ละทีม มาเจอกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะ คัดไม้เด็ดสิ่งที่ดีที่สุดในตัวทุกทีมออกมา อย่างแน่นอนคิดว่าเป็นสัปดาห์ที่น่าจะเดือดที่สุดของ The Voice Season 5
ขายลูกทีมหน่อยเลย
ฝากเชียร์ด้วยค่ะฝากเชียร์ด้วยจริงๆแล้วก็เขาเริ่มมีแฟนเพลงของเขาเองแล้วนะแต่ละคนนะคะแล้วก็มีแฮชแท็กทีมคนนั้นทีมคนนี้เชียร์
อืม
The Voice ทุกคนก็จะมีแฮชแท็กของทีมตัวเองละเราก็รู้สึกว่าการที่จะได้เป็น
อืม
The Voice Thailand มันเหมือนศิลปินนั่นแหละที่แบบว่าเราต้องทำให้ถูกใจ
ครับ
แล้วก็ทำให้คนไทยรักเขาได้มากที่สุดในสไตล์ในวิธีการที่เขาอยากจะร้องเพลง
คนเชียร์ที่ตกรอบไปแล้วไม่ใช่ว่าตกรอบที่ไปนั่งชมให้กำลังใจต่อไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งหยุดเชียร์นะครับก็ส่งใจเชียร์อยากจะเชียร์ใครก็เชิญตามสบายช่วยกันเลือกสรรคัดสรรให้ได้
อืม อืม
The Voice ที่ถูกใจพวกเรามากที่สุด
อืม
ครับก็เชียร์กันด้วยความสนุกสนานนะครับอย่าเชียร์กันด้วยความบาดหมางกันเองครับอันนี้เห็นใจจริงๆนะเพราะ
อืม อย่าไปโพสต์ด่ากัน
เห็นในคอมเมนต์แล้วแบบว่าเฮ้ยใจเย็นๆนี่เรามาสนุกด้วยกันเรามา
ครับ
เออ
ช่วยกันเชียร์นะอย่าถึงขั้นต้องกระทบกระทั่งกันเลย
อันนี้ในใจหรือเปล่าคะ
ไม่เขาก็มีอยู่ด้วย week อยู่แล้วใช่ไหม
ด่ากันเองไม่เท่าไหร่ด่าโค้ชด้วยนะ
เนี่ยใช่
อันนี้ต้องขอไว้เลยนะครับผม
ด่าโค้ชไม่เป็นไรจริงๆบางทีเขาก็
ด่าคนไม่เป็น
เขาก็บาดหมางกันเองเงี้ยเราก็เป็นห่วงไง
ถามจริงๆว่าไม่เป็นไรจริงๆไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดอะไรอยู่แล้วถ้าคิด
ไม่คิด
พี่โจคิดไหม
เดินออกไปนี่ต่อยฝากำแพง ไม่มี
นะคะ
ก็เชียร์ด้วยความสนุกสนานฝากด้วยนะครับ
เข้าใจว่ารักมากทุกคนนะคะ
ครับผม
รักเหมือนกัน
รักมากทุกคน
รักเหมือนกันนี่ก็รักเหมือนกัน
ถึงเลือกมารักจริงๆเรารักไม่แพ้คุณแต่บางทีแล้วมันไปกันได้ไม่หมดนะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ลุ้นกันต่อค่ะ
สู้กันต่อ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถามจริงๆว่าไม่คิดอะไรถาม
ไม่คิดอะไรผม